รองนายกรัฐมนตรีสุพัฒนพงษ์มั่นใจ อี อี ซี Automation Park เสริมแกร่งการลงทุนนวัตกรรมขั้นสูง พัฒนาอุตสาหกรรม ก้าวสู่โรงงานอัจฉริยะ ตอบโจทย์การผลิตลดต้นทุน เพิ่มมูลค่า สร้างทักษะแรงงาน คาดเกิดการลงทุนหุ่นยนต์ ระบบอัตโนมัติรวมไม่ต่ำกว่า ห้าแสนล้านบาท พร้อมสร้างบุคลากรรองรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนใน ห้า ปี คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เยี่ยมชม อี อี ซี Automation Park ศูนย์การเรียนรู้และพัฒนากำลังคนด้านออโตเมชันและหุ่นยนต์ พร้อมร่วมหารือและติดตามความคืบหน้า การถ่ายทอดเทคโนโลยีและระบบอัตโนมัติในอุตสาหกรรม ที่จะช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนบุคลากรภาคอุตสาหกรรม ยกระดับภาคการผลิตของประเทศไทย โดยมีคุณคณิตแสงสุพรรณ เลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก คณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่จากสกพอ และ Automation Park เข้าร่วม ณ มหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรี ทั้งนี้ อี อี ซี Automation Park ถือเป็นการขับเคลื่อนร่วมกันระหว่าง อี อี ซี และบริษัท Mitsubishi Electric เป็นศูนย์เครือข่ายความร่วมมือระบบอัตโนมัติหุ่นยนต์และดิจิทัล ที่จะเป็นรากฐานสำคัญ ขับเคลื่อนพัฒนาอุตสาหกรรมในพื้นที่ อี อี ซี ก้าวสู่โรงงานอัจฉริยะ ตอบโจทย์การพัฒนากระบวนการผลิตที่ลดต้นทุน เพิ่มมูลค่า สร้างทักษะแรงงานอย่างเหมาะสม และคุ้มค่าต่อการลงทุน สร้างนวัตกรรมขั้นสูงแบบครบวงจร ตั้งแต่การสั่งสินค้า ผลิต และจัดเก็บสินค้าด้วยระบบอัตโนมัติ ร่วมไปกับการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร เสริมทักษะด้านดิจิทัล เพื่อให้สามารถทำงานกับระบบหุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัติได้จริง รวมทั้งยังครอบคลุมถึงการให้คำปรึกษาโรงงานอุตสาหกรรม เพื่อยกระดับกระบวนการผลิตที่ทำได้จริง และการหาแหล่งเงิน เพื่อลงทุนจากภาครัฐ และเป็นพื้นที่ทดสอบต้นแบบ และนวัตกรรม Sandbox ของ อี อี ซี เพื่อต่อยอดในเชิงพาณิชย์ต่อไป นอกจากนี้ อี อี ซี Automation Park จะยกระดับไปสู่ศูนย์เครือข่ายความร่วมมือด้านการพัฒนาบุคลากร หรือ อี อี ซี Net ด้านหุ่นยนต์ ระบบอัตโนมัติและดิจิทัล เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมสู่โรงงานอัจฉริยะ ภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่ อี อี ซี จะได้รับความรู้ และเกิดการใช้ระบบสายการผลิตอัตโนมัติแบบดิจิทัล ด้วยเทคโนโลยี ห้าจี ที่ครอบคลุมในพื้นที่ อี อี ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพิ่มขึ้น เกิดบริการข้อมูลฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ในรูปแบบการจับคู่ทางธุรกิจ โดยใช้ผลิตภัณฑ์จากบริษัทในกลุ่มพันธมิตร เพื่อให้เกิดการนำไปใช้ได้จริง โดย อี อี ซี Automation Park จะสามารถฝึกอบรมเพื่อพัฒนาทักษะความชำนาญให้แก่บุคลากรที่จะเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรม โดยเฉพาะทักษะด้านหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติได้มากกว่า ยี่สิบห้า หลักสูตร ตั้งเป้าหมายจะพัฒนาให้ได้ประมาณ สองพัน คนต่อปี และภายใน ห้า ปี จะเกิดบุคลากรที่ชำนาญได้สูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ยกระดับให้ไทยก้าวสู่ยุคใช้นวัตกรรมขั้นสูง และเกิดโรงงานอัจฉริยะ สี่จุดศูนย์ อย่างต่อเนื่อง สำหรับการขับเคลื่อน อี อี ซี Automation Park จะสร้างความเชื่อมโยง Ecosystem เอื้อให้ภาคอุตสาหกรรมพัฒนาและปรับตัวไปสู่โรงงานอัจฉริยะ ใช้นวัตกรรมนำการผลิต ดึงดูดเงินลงทุนนวัตกรรมขั้นสูงจากนักลงทุนทั่วโลก โดยคาดว่าการลงทุนด้านหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ เป็นเครื่องมือสำคัญให้ภาคอุตสาหกรรม เพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุนการผลิต คาดว่าใน สาม ปีข้างหน้าจะเกิดการลงทุนสูงถึง ห้าแสนล้านบาท เป็นการลงทุนในพื้นที่ อี อี ซี ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทต่อปี โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งเป้าหมายให้โรงงานใน อี อี ซี เริ่มประยุกต์ใช้ เตรียมความพร้อม สำรวจการออกแบบระบบ และเชื่อมหาแหล่งทุนได้ไม่น้อยกว่า สองร้อย แห่ง และตั้งเป้าภายใน ห้า ปี จะสามารถปรับสู่โรงงานอัจฉริยะใช้เทคโนโลยีขั้นสูง Digital Manufacturing สี่จุดศูนย์ ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น โรงงาน ยกระดับภาคอุตสาหกรรมไทย เพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันในตลาดโลก ยกระดับแรงงานไทยให้เกิดความชำนาญด้านนวัตกรรมขั้นสูง เกิดการจ้างงาน เงินเดือน และรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมั่นคง